วิธีที่จะทำให้เราคงสภาวะอารมณ์ด้านบวกอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย หลายคนนี่คือทำสมาธินิ่งนะคะ แต่พอเวลาไปใช้ชีวิตประจำวันแล้วเจอเหตุการณ์ปัญหาเรื่องราวต่างๆ แล้วทำให้คงสภาวะอารมณ์ด้านบวกไม่ได้นะคะใบหม่อนมาแบ่งปันนะคะ วิธีที่ได้ผลดีมากๆนะคะ ลองใช้ดูนะคะเพื่อนจ๋าอย่าเพิ่งเชื่อนะ อย่าเพิ่งเชื่อที่ใบหม่อนเล่า แต่ดีที่สุดคือคุณต้องลองทำดูนะคะ ต้องลองฝึกฝนกับตัวเองดูคือ 1. ตั้งจิตในยามเช้าว่า ฉันเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ว่าจะเจอสภาวะอะไรก็ตาม ฉันผ่านมันไปได้ ฉันควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก ฉันคงสภาวะอารมณ์ด้านบวกได้ดีมาก ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นตลอดทั้งวัน ขอบคุณ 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 ตั้งจิตแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ข้อ 2 คือ ขอบคุณทุกอย่างรอบตัวค่ะ เวลามีปัญหาหรือเรื่องราวมากระทบแล้วไม่พอใจรู้สึกไม่ดี ขอบคุณไว้ก่อนค่ะ เรื่องอะไรก็ตามทั้งดีทั้งไม่ดี ทั้งไม่ถูกใจ ไม่สบายใจ ไม่สบายกาย ขอบคุณไว้ก่อนค่ะ หาเรื่องขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ ในทุกเรื่อง ขอบคุณทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ ข้อ 3 ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามให้คุณกลับมาตั้งคำถามกับเหตุการณ์นี้ค่ะว่า ปัญหาที่เราเจอเรื่องราวที่เราเจอเหตุการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ตอนเนี้ยมาให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะ ตั้งคำถามให้เยอะๆ แทนที่จะบ่นหรือว่าโทษคนอื่นรอบตัว หรือว่าโทษเหตุการณ์ต่างๆ ให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ ค่ะว่าเหตุการณ์เนี้ยเรื่องราวเนี้ยปัญหาเนี้ยให้ประโยชน์อะไรกับฉันบ้าง ถามเข้าไปบ่อยๆ ค่ะ แล้วเริ่มมาจดบันทึกว่าเหตุการณ์เหล่านั้นให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะ มองหาข้อดีในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ข้อ 4 คือตีความด้านบวกเสมอ ตีความให้เข้าข้างตัวเราเองเสมอ นั่นคือเป็นการฝึกสมองให้ยิงสัญญาณใหม่ เป็นการเริ่มสร้าง DNA ใหม่ เริ่มสร้างเซลล์ใหม่ที่มีพลังงานที่สูงขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีความด้านบวก ตีความแบบให้มันเข้าข้างเราไว้ก่อนอะขณะนั้นคุณกำลังสร้างความเป็นจริงใหม่ให้กับร่างกายของคุณนะคะ ร่างกายของคุณเขาจะเชื่อฟังว่าอ๋อปัญหานี้ไม่ได้แย่นี่นา มันแก้ไขให้ดีขึ้นได้ โลกไม่ได้มีความจริงในด้านเดียว มันมีความจริงในด้านใหม่ที่เรากำลังสอนร่างกายเราอยู่กำลังสอนจิตของเรากำลังสอนสมองของเราว่า โลกไม่ได้มีความจริงข้อเดียวที่เราเห็นอยู่ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่านี่คือความจริงทั้งหมดของชีวิต แต่จริง ๆ แล้วความจริงมันมีหลายเวอร์ชั่นค่ะ เราสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่แบบมีพลังงานที่สูงขึ้นได้ แล้วแก้ไขเหตุการณ์ตรงหน้าที่เราเจอ ให้เป็นเหตุการณ์ในด้านบวก หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีขึ้นได้ แต่ว่ามันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องตีความเข้าข้างตัวเราก่อนค่ะ ตีความในด้านบวกไว้ก่อน คือ อ๋อ เรื่องนี้เหรอ ถ้าเกิดว่าตกงานคุณก็อาจจะแบบ อาจจะมีงานใหม่ที่เหมาะกับฉันแน่เลย แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลกำลังรวมหัวที่กำลังจะเข้าข้างฉันกำลังแบบ จักรวาลกำลังสนับสนุนฉันให้ฉันเจองานใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนแบบนี้ค่ะ ตีความเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะ มันจะทำให้เราแบบมีพลังงานในตัวสูงขึ้น อย่าลืมว่าความคิดความรู้สึกคำพูด หัวใจสมองของเราทุกอย่างกำลังส่งพลังงานอยู่ เราเป็นคลื่น เป็นเครื่องส่งสัญญาณที่ส่งสัญญาณออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นมาแก้ที่เราก่อนค่ะ ปรับที่ตัวเรานะคะ แล้วสิ่งดีๆจะตามมาค่ะ